การ Travel Insight by TV iClick นะคะ กิจการไว้พามาชม กับ สามพี่น้องสมัยสามก๊กนะคะ ที่มาสามพี่น้องร่วมนักสาบานกันนะคะ
从后面应该可以出去。刚才我们
有人通话的吗？
嗯，
有人通话的，
肯定的，毕竟那是主要的目标。
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการทีวี Insight by กริดการทีวี iClick นะคะ เราจะพามาไหว้ศาลเจ้าเล่าปี่แล้วก็ขงเบ้งในเฉิงตูนะคะ เมืองเฉิงตู วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์คนเยอะมากค่ะ อันนี้บรรยากาศภายในศาลเจ้านะคะ ขณะนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปใน ภายในของศาลเจ้านะคะ
ความคิดที่เราสมปรารถนา
เป็นเล่าปีไม่ใช่เหรอ เล่าปี